วิวสวยๆ อยู่ใกล้กรุงเทพ ใช้เวลาเดินทาง สองชั่วโมงกว่าๆ วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ กับเขายายเที่ยงครับ คืนนี้ขอพักที่รีสอร์ทวิวเหนือเมฆแคมป์ครับ แนะนำเลย ใครที่เป็นทาสแมว มีน้องแมวให้เล่นเยอะแยะเลยครับผม ไม่ว่าจะลายวัวหรือลายสลิดหรือน้องส้ม ปะ ได้เวลาดูห้องหลับห้องนอนกันแล้วครับ เข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตู้เย็นโซฟา มีสองตัว บนเตียงมีน้องช้างนะครับผม ตู้กระจก โซฟาก็จะเยอะหน่อยนะ อ่ะ ที่เลือกรีสอร์ทนี้นะครับ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ราบนะครับ มันมองได้ไกลๆนะคะ มันจะไม่มีรีสอร์ทอะไรที่แบบว่ามองว่ากั้นหน้าเราเนาะ ก็จะเป็นที่โล่งๆพื้นที่ราบสูงประมาณนี้นะครับ ตื่นเช้ามาจะได้แบบสดชื่น อันนี้เป็นช่วงเย็นนะ ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูน้องช้างใกล้ๆกันครับ จะเป็นงานประมาณนี้นะฮะ ต่อมาครับผม เข้ามาดู Welcome Drink นะครับ เป็นน้ำส้มสองแก้วนะครับ ก็จะมีการน้ำร้อนแก้วน้ำเปล่าและก็กาแฟแบบซองครับ เดี๋ยวเรามาดูในห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำสวยหรูครับ ถือว่าดีเลยนะครับ กับราคานะครับ คืนละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ มีน้ำอุ่นน้ำเย็นแล้วแต่ชอบเลย แล้วก็ดูห้องกันเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกคอแห้งนิดหน่อยนะครับ ตบด้วยพี่เสือนะครับ ช่วงเย็นครับ มีหมูกระทะมีอาหารตามสั่ง ที่นี่อาหารตามสั่งอร่อย หมูกระทะอร่อย สั่งตำแตงมาเพิ่มความแซ่บครับ กับบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ช่วงห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ กำลังดี อากาศเย็นครับ ช่วงนี้ไปช่วงเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับ ปะชนแก้วนะครับ ผ่านไปครับ นี่ก็เช้าแล้ว เดี๋ยวมาดูบรรยากาศตอนเช้ากัน เป็นเวลาหกโมงเช้าครับผม พอดีไปไม่ตรงกับพายุนะฮะ ไปหลังพายุแค่วันสองวันเองนะครับ ไม่เจอทะเลหมอกนะฮะ แต่ว่าถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆนะฮะ วิวสวยลมเย็นสบายนะครับ ไม่หนาวมาก ไม่ร้อนมาก อากาศเย็นนอนหลับสบายครับ เป็นพื้นที่ราบสูงนะฮะ เขายายเที่ยงนะครับ รีสอร์ทเยอะแยะมากมาย ให้ทุกคนได้ไปเลือกพักผ่อนกันได้เลย ช่วงประมาณเจ็ดโมงเช้าครับ เขาก็จะมีข้าวต้มหมูนะครับ มาเสิร์ฟนะฮะ กินกับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับ ลมเย็นๆ กินข้าวต้มเสร็จ เช็คเอาท์ที่รีสอร์ท มาปั่นจักรยานเล่นที่เขายายเที่ยงอีกสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ วิวสวย ลมเย็นสบาย ถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ดีเลยนะครับ หนึ่งวัน หนึ่งคืนกับอีกสองวันนะครับ แต่ทริปนี้นะครับ เราอยู่กันทั้งหมด สองคืนสามวันนะครับ แต่เราไปอยู่ที่เขาใหญ่อีกหนึ่งคืน ขอบพระคุณมากสำหรับการรับชมครับ